วันนี้เราจะมารีวิว ครืนดักไก่ป่า แถวนี้มีรอยไก่ป่าเต็มเลยนะครับ ลักษณะการใส่ครืนดักไก่ก็จะใส่แนวตรงประมาณนี้นะครับ อันนี้ปักไปแนวตรงนี่นะครับ ถ้ามีไก่บินมาฝั่งนี้ บินลงมาหากินฝั่งนี้ มันก็จะเดิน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 มาตรงนี้ แล้วก็จะมาชน ชนตรงนี้แล้วมันก็จะติดกับดักเรานะครับ โดนเต็มๆครับพี่น้อง ไก่ป่า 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 โอ้โห